สวัสดีทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอดิศรสกลนครนะครับตอนนี้ได้ยินเสียงลุงพลนะสตาร์ทรถนะฮะ ลุงจะไปไหนหรือเปล่านะฮะ อ้าวมาแล้วเหรอ โอ้มาชาร์จไฟรถเข็นมาถ้าหมดหมด ถ้าแบตหมดนี่เข็นมา <laughs> อ๋อ มาดูนะฮะลุงนะฮะ ลุงจะไปไหน ได้ยินเสียงสตาร์ทรถนะครับ มาดูหน้าบ้านลุงนะครับ เอ้านะฮะ ลุงหัน หัวรถไปทางนี้นะฮะ นี่ลุงมาปิดรั้วเองลุงสวัสดีครับ มาแล้วครับ เมื่อกี้นี้เพิ่งมาเอาน้ำไปร่วมครับ เอฟ ซี เพิ่นสั่งน้ำสิบแพ็ค เอาไปส่งเมื่อกี้ครับ ครับ นี่บรรยากาศหน้าบ้านนะครับ อดิศรก็เมื่อกี้เพิ่งไปมาจากงานขาวดำนะฮะมาแล้วนะฮะ อันนี้น้องแนนซี่นะฮะ <laughs> มาขายของใช่ไหมวันนี้เลยมาไลฟ์ของ มาไลฟ์ นี่นะฮะเอาแอดชิดลักขึ้นรถครับตอนนี้ฮะแอดชิดลักขึ้นรถแล้วครับไปแล้วฮะ <laughs> ไปแล้วนะฮะพี่ชิดนะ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  นั่น เบิกเอาครับ เอฟ ซี ครับ นี่นะฮะ <laughs> โอ้อ๋อป้าแตนไปกินข้าวอยู่กับช่างพงเนาะโอ้ นู่นนู่นฮะร้านช่างพงนะฮะ กำลังนั่งปั้นข้าวอยู่นู่นนะฮะ เดี๋ยวเราเดินไปดู เดี๋ยวเราดูป้าแตนนะฮะ พี่ชิดนะพี่ชิดขึ้นรถไปแล้วนะ <laughs> อาบน้ำอยู่นะฮะ
ข่อยอุตส่าห์ไปลักขึ้นรถเมื่อกี้
โอ้
ข่อยอุตส่าห์ไปลักขึ้นรถแล้วพวกเจ้ายังเอิญข่อยลงมาอยู่
แหม โอ้โห กินข้าวกับต่อนะครับป้าแตนสวัสดีครับ
เอา
เจ้าสวัสดีค่ะอดิศรปลาทูเนี่ยไม่ต้องตัวใหญ่ไม่ต้องตัวละสี่สิบห้าสิบนะ
ครับ กินข้าวกับต่อจริง
ตัวเท่านี้เนี่ยพอดีแซ่บ
เออ
ๆ <laughs> มามา
ปิ้งปลาทูกับตำหมกถั่ว
โอ้ยแค่นี้ก็แซ่บแล้วป้าโอ้ย
จริงๆป้าว่าจะมานั่งทานลุงแหละ
แต่เห็นเราก็กินโลดเนาะ
อืม
แมน
เห็นแล้วกินรสนะ
ไรอย่าง ต้องลุงตั้งกับพัดไปเรียบร้อย
นานนะฮะ
ทำไรไหล
กินได้ๆจะอ้วน
เห็นแล้วน้ำยาใหญ่
ยังจอย เป็นไงตำทั่วหอยแซ่บป่ะป้าแตน
แซ่บถ้าได้กินมันหลายเขาหลายเขานะ ยังโจ๊กกันไทยป่ะ
โอ้จ่ายทิป
ใจหนี
ทำได้นี่
ใจหนีเป็น
อ๋อ
ใจหนีใจสิ โอ้ยมูก็จะมันหลายเป็นวังวังอยู่
นั่น
ไอชีจัดการหมู่เจ้าแน่ไอ้
ว่า ต่ออะไร
กาแฟเมื่อวานกับเอ็มร้อยเมื่อวาน
ทัพต้องเดินด้วยท้อง
อื้อหือ
กาแฟหนึ่งแก้วกับเอ็มร้อยหนึ่งขวด
มากินข้าวกันไหม
อ่าน
เข้าใจป่ะนี่ยี่สิบห้าบาทพอดี
ลุงกำลังจะปั้นแล้ว
เดิน
มันบอก
ตอนกินข้าวนี่ไม่ได้
ด้วยท้อง
แมทแม
กาแฟแก้วหนึ่ง
ปิดแมส
ทแบบไหม
แก้วข่อย
ฮะ
แค่แบบไหน
มันสิบห้าบาทที่เก็บ
เดินแบบใหม่
คัตเตอร์ ไม่มี
จ่ายเงินเหรอเด้อ จ่ายเงินเหรอเด้อ
ค่าอย่าง
ไปยัง
ค่าหยัง
ค่ากาแฟกับเอ็มร้อยหมู่บ้าน
อ๋อ
เอาโทรศัพท์พูดได้แล้วนี่ผมข่อยบอก
โอ้ย
อ่า
โอ้ย
<laughs>
อายอายอาย
มันหลายจนหลงกัน
มันหลายบ่อย
ลายพวด
ไอ้เนี่ย
มื่อนี้เพิ่นเขาจะถือว่าเที่ยง
มาท่านอยู่หรอท่านอยู่หรอ
ประมาณสิบ สิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมง
พระจะมาอะไร
มาสวดมาจู่ มาจู่
พอลงจากบ้านก็ประมาณเที่ยงกว่าๆ
อืม
ท่านอยู่หรอ
ทัน
ทันทัน
วันนั้นจ่าเอ็มไปไม่ถึงสองชั่วโมง
ครับ
นั่งนี่ก็ได้จะใกล้มัน โอ้เพิ่นกินดินคือสุภาของแม่คำใส
หุงข้าวเป็นไหมนาย
ไง
ตามตัวต่อ
หุงข้าวนึ่งข้าวเป็นไหมนี่จะเกิดมาเป็นหนุ่มเป็นอะไรนี่
ฮะ
จะนอนกับใครเมื่อคืนนี่
ท่านได้กินคำหนึ่งมันมีคำสองเลย
เวนแล่นออกไปตรงนี้
<laughs>
เขาหลังสวนตัว้
โอ ยเจ้าเนาะเขาหน้าบ้านโลด
เอาหน้าเขาเห็น เขาเห็น
อืม
โอ
ไป้ไหน
ยเนาะ
ไปใส่พิชิต
ไปย่างไปละเต้ตำมัน
ฮะ
ตำอีบ็อกเลยแม่
เอาลุกไปคนเดียวอ่ะ
อ๋อ
เพิ่มโลดย่างไปเห็นแม่
เอาเร็วเถอะเอ้ยลุกจะไปแล้ว
ยาเขาอาบน้ำอยู่
อาบน้ำอยู่
ค่ะ
มาน่ะไปเลยแม่โอ้ย
อ่ะ
ผมดูก็รู้แล้วแกต้องรีบแน่นอนเลยมัน
เป็นมือเลยป้า
<laughs>
ป้าพาแต่เศร้า
ไม่ไป
เอาเอาเฝ้าเฝ้า
ฝันกินข้าวไปโหลดดิ
เออ
จะทันไม่ทันจะทันไม่ทันลุงก็รีบนะครับ
พิชิตยังไม่อิ่มท้องนะครับเดี๋ยว
ป้าแต่จะลุกไม่ลุกป้าแต่จะไปไม่ไป
ไม่ทันนะ
บอก
อืม
ป้าแต่จะไปหรือไม่ไป
อ่าลุง
จะลุกหรือไม่ลุก
ไม่พากัน
เอา
เอาเดี๋ยวป้า
ลุง
เตรียมเขาไปน้ำ
ไปด้วยดินั่น โอ้รอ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 
เหรอ
โอ้ย
รอ
ว่าจะเปลี่ยนเกิบพี่มานี่
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เออ
ว่าเปลี่ยนเกิบกันเด้อ
ต้องเอาเท่านั้นล่ะ
เอาเปลี่ยนเกลือพี่
ถ้าจะไปเปลี่ยนเกือบอีก
เอาเอาเอาเกือบมาต่อยไปก็ได้
เปลี่ยนเกลือเปลี่ยนเกลือ
งาน
เอาไปโลดเกือบอันใดก็ได้
มาต้อยหน้าป้าป้าขวดหนึ่งเด้อ
เออ
ไปไปไป
เอาน้ำมาให้ป้า
เอาน้ำให้ป้านะครับ
โอ้ ลุงมันไปแล้วเด้อค่ะเพิ่นสิมาถามป้าร้อนไหมพ่อ
เออ ผ่าคือเก่า
แลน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 
เอาไปแล้ว
<laughs> ผ่าคือเก่า
ไปเปลี่ยนเกือบไปเปลี่ยนเกื
ไปยังอ่ะ
<laughs> ไปเปลี่ยน
อบ
อ๋อไปเปลี่ยนเกลือ
เกิบ
โอ้เปลี่ยนเกือบก่อนนะครับอ้าวลุก
ป้าแตนวิ่งนะไปเปลี่ยนเกิบนะฮะ
เราลงมา
เอา
ให้ไหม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 
เอา แล้ว แล้ว
หันมองหน้ากันอีก
เออ
เปิดประตูสองเรือล่ะ
เพียงเพียงแค่
เออ
คือรถสองเรือล่ะ
สบตาเท่านั้นก็ไม่กล้าหาย เออ
ไอชิดก็ได้แต่นิ่งๆ
เออวิชิต
มาแล้วมาแล้วแป๊บเดียว
จอบจอบมาแล้วมาแล้วมาแล้ววิ่งวิ่งวิ่ง
ลบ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 ก่อนลบก่อนพี่ชายลบก่อน
อันนี้ไปเปลี่ยนเกือบแป๊บเดียวนะฮะ
ทำงานไหมลูกสาว
โอ้ต่อหลาย
ดูดิ
ก็เป็น
ตอนนี้ทำ
จุดแรกนะครับของวันนี้นะครับก็ลุงกับหิวเขาแล้วเขา
เออ
เอา
ปกติลุงกินสาย
เอาแก้วเข้าเอา
แกล้งให้คอยลูกคนนะ
เนี่ย
ลุงกินข้าวมาเนี่ยเอาเอาโอ้ย
ลุงกินข้าวเขาเนี่ย ได้กินคำหนึ่ง
โอ
ได้กินคำเดียว
นั่งแล่ตาเหลียก
้ย
อย่าลืมกระเป๋านะอย่าลืมกระเป๋านะน่ะ
เขาแล้ว
เอ้ยงั้นเลย
ฮะ
ว้
เงินทอน
ลุงแกล้งป้าแตนนะลุงแกล้งป้าแตน
าว
ลุงลุงก็ลุงก็ได้ปั้นคำหนึ่งนะฮะ
จับ ไปเลย
จับหูแล้วไปโดด
ไอ้ที่ก็ทั้งนั้นแหละเพราะว่าเพิ่นเป็นผู้หญิง
เออ ได้ปั้นคำหนึ่ง
เราว่าเพิ่นเป็นผู้หญิงนะคะคุณว่า
อ๋อพี่ชิดไปนั่งหน้าเหมือนเดิม นี่นะฮะ
ก็ ป้าก็จะไปทำธุระนะครับท่านก็
อะไรครับ ครับผม ครับ ครับผม ฝากแล้วมันก็ถ่ายหญ้า
อืม
งานหญ้าที่เราก็ถ่ายได้
เมื่อวานหนูไปเขาก็ให้ถ่าย
ก็ส่วนมากก็ก็มีแต่พวกเราเนี่ย
เราก็ไม่ต้องขาดกล้องไปลงชาวบ้าน
อืม
จ้า
หรือฝากอะไรอีก
ครับผม เดี๋ยวลุงนะฮะ
ไปทำธุระเนาะ
ลุงไปทำธุระนะฮะ เมื่อเช้าลุงก็ถามอยู่ว่าอดิศรไปมาหรือยังนะ ไปมาแล้วนะ <laughs> ก็เอาน้ำไปร่วมนะฮะสิบแพ็คนะฮะ
มามากินข้าวพี่น้อง
เป็นน้ำจากเอฟ
อ่ากัปตันก็มาแล้วนะครับ
ซี นะฮะ
ไปเลยตามตามได้ตาม
อ้าว คนดังมานะฮะ คนดังมา
ตาม
ฮะ
ตาม
ตามเลย
ขับตามเหรอ
โรงพยาบาลมุกดาหารไปเลย
ฮะ
ดงหลวง
ไปทำอะไรอ่ะ
อุ้ย
ไปดงหลวงห้าสิบ
ไปทำอะไรอ่ะ
ตามได้ตามได้ลุงบอกไปได้
โล
ตามได้เหรอ
เอาได้
ตามดิ
เออกัปตันไปไหนมานี่
เอาเร็วๆเดี๋ยวไม่ทัน
ไปกินข้าวมา
ไปกินข้าวมาโอ
โอ้จอดจอดงั้นจอดไม่ตามก็จอด
้
ไปจอดไปจอด
เอาไปจอดรถไปจอดรถ อ่ะ นี่นะครับก็บรรยากาศนะครับ
จักรยานสีแดงครับ
อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอดิศรสกลนครด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้านะครับ